โอ้ย โอ้ยเฒ่าเอ้ยคือตายนี่จากกันไว้แท้เฒ่าข่อยสิอยู่น้ำไผจะเป็นอสมมาตั้งสิบกว่าปีเฒ่าเอ้ยเฒ่าตาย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 เฮ็ดจังไดไผสิซอยได้เนาะนี่เนาะไผสิซอยได้แน่นี่ หลวงพ่อซอยในถอผัวดิสันตายนี่จังไดนี่ บ่มีไผซอยเลยค่ะเพิ่นเป็นอสมมาเป็นสิบกว่าปีนี่ เป็นจังไดซอยแน่หลวงพ่อ
อ้าวเป็นหยังละโยมคือเฝ้าคือฟังแท้มันเป็นหยังจังไดล่ะ ข่าวว่าผัวตายบ่ เราเป็นอสมมาด้นบ่ให้ผมให้มาซอยหยังแน่ บัดนี้อาตมาได้ยินข่าวว่าโอ้ยของอำเภอสาสุงอำเภอนี่เขาเฮ็ดประกันนี่เรียกว่าชมรมสมาคม อาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอขุขันธ์นี่โยมในเขาน้ำเพิ่นอยู่บ่หรือจังได มันสิซอยเหลือจังไดแน่
โอ้ยหลวงพ่อฌาปนกิจสงเคราะห์อสมยังก็บ่ได้สมัครนำเขาดอกหลวงพ่อ เพราะเพิ่นเพิ่งตั้งยังไดให้หลวงพ่อซอยแน่เถอะค่ะหลวงพ่อ ดิฉันก็บ่มีผู้ใด
อ้าวจังไดล่ะโยมเฮ็ดจังไดก็คนตายแล้วก็ซอยกันติเนาะ เรื่องพิธีการต่างๆเดี๋ยวให้หลวงพี่หนุ่มเราสิจัดการให้เนาะฮะหลวงพี่หนุ่มว่าจังไดล่ะ
เอาละโยม เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติแต่ว่า เมื่อคนตายแล้วเราก็อย่าเสียใจแต่เฮาก็ต้องมาเบิง ได้ยินข่าวว่า สาธารณสุขอำเภอ และก็สมาคมอสมเขา จะตั้งชมรม ตั้งสมาคมที่จะซอยเหลือผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นอสม ก็ให้โยมบอกต่อๆกันไปโดยเฉพาะอสมทุกตำบลทุกหมู่บ้านให้มาสมัคร ค่าสมัครเขาก็สิมีอยู่แต่จักบาทเดี๋ยวก็ค่อยถามกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เฮาสิซอยกันของอสมอำเภอขุขันธ์ ก็ขอให้โยมเอ่ออสมทั้งชายหญิงทุกตำบลเด้อ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเขาสิเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบวันอสมนี่เปิดไอ้สมาคมของอำเภอขุขันธ์ถ้าแม่นอสมเสียก็สิได้รับการช่วยเหลือจากสมาคมนี่ ซึ่งเขาสิ มีการไปมอบไปซอยเหลือทุกอย่าง ก็รายละเอียดต่างๆก็สิได้เว้ากันของทีมอสมเขาก็รายละเอียดต่างๆก็ไปถามเอาเองเด้อเกี่ยวกับเรื่องนี้ อาตมาก็เห็นว่ามันดีงามก็อยากแนะนำไว้ จังจังซี่ตีเห็นบ่เห็นเสียแล้วก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดจังใดก็บ่มีเงินค่าศพค่าใช้จ่ายต่างๆถ้ามันมีถ้ามันเฮ็ดไว้ก็ดีสำหรับอสม อ่า ทั้งหลาย สำหรับอาตมาก็คงสิบอกได้แค่นี้แหละ